สวัสดีค่ะ คลิปนี้ชมขั้นตอนการทำข้าวต้มมัดโดยแม่ใจนะคะ ค่ะข้าวต้มมัดเป็น ขนมโบราณนะคะสำหรับอีสานท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ ส่วนภาคเหนือก็ทำกันเช่นกันนะคะ ค่ะนี้คือชาวมหาสารคามนะคะ ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แต่ดั้งเดิมมานะคะ ค่ะ ก็ใช้แค่ข้าวเหนียวนะคะ ก็เอาไปซาวน้ำนะคะ ไม่ต้องแช่ก็ได้นะคะ ไปซาวน้ำแล้วก็เอามาห่อได้เลยค่ะ ค่ะก็ใช้ใบตองนะคะ2ใบซ้อนกันนะคะ ค่ะแล้วก็ มีกล้วยนะคะ กล้วยก็ให้ออกค่อนข้างหวานนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ คือสูตรดั้งเดิมนะคะ คือแม่เขาก็จะนะคะเอา ใบตองซ้อนกันนะคะ2ชั้นอย่างที่เห็นนะคะ ตัดให้ขนาดพอประมาณที่ เราจะทำนะคะ ต้องการใหญ่ก็ให้ใบตองใหญ่ขึ้นนะคะ ต้องการเล็กก็ให้เล็กลงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็เอานี่แหละค่ะ เอากล้วยใส่นะคะ แล้วประกบด้วยข้าวนะคะ ค่ะห่อพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็วางไว้นะคะ เพราะว่าจะทำเป็นคู่นะคะ ค่ะก็ จะใช้ตอกห่อก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้ตอกนี้ก็ ใช้เป็น เชือกฟางแบบนี้ค่ะ ค่ะห่อประกบกันนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ต้มนี้เวลาต้มนี้ก็ชันขึ้นนะคะ ไม่เอานอนค่ะ ชันขึ้นนะคะ จะได้เรียงได้สวยๆนะคะ ค่ะ แต่ว่า จะไม่มีวิดีโอบันทึกการต้มนะคะ แต่ว่า ถ้าว่าเอาไปต้มค่ะ ต้มใส่หม้อหรือว่าใส่หม้อนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเยอะๆก็ใส่หม้อใหญ่ๆ หรือว่าใส่เป็นกะละมังที่เป็น กะละมังแบบนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนหม้อเนี่ยค่ะ ก็ได้นะคะ ก็น้ำให้ท่วมนะคะ แล้วก็ต้มไปนะคะ กว่าเขาจะสุกนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสุกไม่สุกก็แกะดูนะคะ ค่ะ ตอนเราไปต้มก็เอาใบตองโปะด้านหน้านะคะ แล้วก็ฝาปิดนะคะ ค่ะ ห่อเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ลองไปทำดูค่ะ รับรองอร่อยค่ะ ถ้ากล้วยหวานนี้จะทำให้ ข้าวต้มเรานะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ